ไปโกอินเตอร์เป็นพระเอกดังแดนมังกร ชีวิตล่าสุด แบงค์ ปวริศร์ วัย 47 รับสภาพอยู่ไทยไม่ดังเท่าจีน หายหน้าหายตาจากงานแสดงทางจอแก้วไปพักใหญ่ ล่าสุดนักแสดงหนุ่มมาดเซอร์ แบงค์ ปวริศร์ มงคลพิสิฐ ที่ในอดีตนั้นเคยเป็นถึงพระเอกดังในยุค 90 เลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ในปัจจุบัน แบงค์ ปวริศร์ มงคลพิสิฐ ในวัย 47 ปี ถึงแม้จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าในวงการบันเทิงไทยสักเท่าไหร่นัก เพราะแบงค์ ปวริศร์ มงคลพิสิฐ เจ้าตัวไปโด่งดังอยู่ที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่อยู่หลายปีเลยทีเดียว โดยแบงค์ ปวริศร์ มงคลพิสิฐเผยจุดเริ่มต้นของเขาไว้ว่า พอดีเขาหาตัวนักแสดงตัวหนึ่งอยู่ อย่างที่บอกว่าหนังเรื่องนี้มาจากเรื่องจริงที่เกี่ยวข้องกับเมืองไทยด้วย ตอนนั้นก็เป็นข่าวดังคือเป็นเจ้าพ่อที่สามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งเป็นชาวไทยพม่า เขาเลยเอาเรื่องราวมาสร้างเป็นหนัง โดยมีเอ็ดดี้เผิงเป็นพระเอก โดยปลอมตัวเป็นสายลับมาตามจับหน่อคำ เจ้าพ่อเจ้าถิ่นซึ่งเล่นโดยผม ซึ่งเขายังหาตัวนี้อยู่ คือเขาสร้างบทจากตัวนี้แล้วเขายังหาไม่ได้ แล้วพอดีมีน้องที่รู้จักทำแคสติ้งด้วย แล้วบอกว่าพี่ลองไปคุยดูไหม เขาก็เลยส่งโปรไฟล์ไปให้ดู ตอนนั้นการแคสติ้งแบบใช้วิดีโอคอล เขาขอดูหน้าดูตาพูดคุย แล้วเขาก็เลือกให้เราไปเล่น นอกจากนี้ยังมีนักแสดงไทยอีก2คนที่เล่น คือพี่ปูวิทยาและพี่พิงลำพะเพิง คาดหวังยังไงกับการโกอินเตอร์ ผมว่าแบบนี้ก็โอเคอยู่แล้ว คือวงการหนังจีนเป็นตลาดที่ใหญ่มาก แล้วตอนนี้จีนก็นิยมมาถ่ายทำหนังที่เมืองไทยเยอะ ทำให้ทีมงานและนักแสดงหลายคนสามารถไปต่อยอดที่นู่นได้ด้วย มีน้อยใจไหมที่สมัยนี้บางคนแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเคยเป็นพระเอกหนังไทยมาก่อน ไม่น้อยใจเลยครับ อาจจะเพราะผมเป็นคนเฉยๆ เดินทางสายกลางเลยไม่ได้คิดมากกับเรื่องพวกนี้ ดังที่จีนขนาดนี้ แต่แบงค์ไม่ยอมเซ็นสัญญา ตอนแรกใจก็อยากเซ็นนะ แต่พอมาดูรายละเอียดสัญญาแล้ว สัญญาเขาประมาณ 20-30 ปี ดูท่าทางแล้วต้องแก่ที่นู่น แล้วอ่านข้อสัญญาแล้ว ระเบียบเยอะเหมือนกัน ในเรื่องของภาพลักษณ์อีก ถ้าเราผิดนิดเดียว เรื่องของการปรับจะสูงมาก ส่วนตัวผมเลยคิดว่าอยู่บ้านเรามีความสุขที่สุด เราก็ไปไปกลับกลับดีกว่า ก็เลยไม่เซ็นสัญญา เห็นว่ามีหนังติดต่อมาเป็น10เรื่อง แต่พี่ปฏิเสธหมดเลย จริงๆก็ไม่ได้อยากปฏิเสธ แต่ว่าช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมา บางเรื่องเราก็ยังไม่สามารถทำตามข้อกำหนดของเขาได้ แล้วก็จะมีเรื่องของการกักตัวที่จีน 20 กว่าวัน มาไทยอีก 10 กว่าวัน เดือนกว่าต้องอยู่ในห้อง ผมคิดว่ามันน่าเบื่อมาก แต่ถ้าคุ้มก็โอเค แต่เขาไม่ได้ให้ค่ากักตัวก็เลยไม่ไปดีกว่า